โอเค สวัสดียามกลางคืนนะครับ ก็ รายการพูดคุยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยรีบมาถ่าย นะครับ <coughs> ก็เข้าเรื่องเลยเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา นะครับ สมัยนี้ นะครับ อย่างที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วว่า คนฆ่าตัวตายกันเยอะนำมาซึ่งความสูญเสียในครอบครัว นะครับ ละครบางเรื่อง ตัวละครอย่างเช่นพระเอกนางเอกอย่างเงี้ย ยังมีการสูญเสียเลยก็คือจากเราไปโดยที่เขาไม่ได้บอกเราสักคำหนึ่ง นะครับนะ บางคนก่อนตายก็อยากจะทำสิ่งไหนก็ทำให้เขาซะ นะครับเนาะ เรื่องของความสูญเสียเนี่ย มันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกครับนะ ก็คนเราเกิดมาก็ต้องมีการ เกิดแก่เจ็บตายมาเป็นเรื่องธรรมดา นะครับเนาะ เราก็มีชีวิตอยู่ครั้งเดียวด้วยแล้วมีฟื้นกลับมาครั้งที่สองครั้งที่สาม บางคนก็โชคดีนะนะครับนะแค่คนส่วนน้อยที่เหมือนตัวเองจะตายเนี่ยนะครับแต่ตัวเองฟื้นมานะครับนะเพื่อมาบอกว่าเออตอนที่ เสียไปไปเจออะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ นี่แหละครับคือเรื่องที่จะพูดคุยกันในวันนี้เรื่องของความสูญเสีย นะครับคนทุกคนเกิดมาเนี่ยเกิดมาต้องมีการสูญเสียกันไม่จากเป็นก็จากตายนะครับเนาะบางคนไปบอกไม่ไม่ลาสักคำ บางคนก็สั่งเสียก่อนไว้ว่า ขอให้ทำสิ่งนั้นให้เขาด้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้น เนาะนะครับ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าและหดหู่อย่างยิ่ง นะครับนะก็ คนเอ่อคนทุกคนแหละก็จะเป็นคนไทยชาวต่างชาติเหมือนกันหมด นะครับนะ มีศาสนาเป็นของตัวเองเหมือนกันหมด นะครับเนาะ มันเกิดขึ้นได้ทุกเวลาแต่มันจะเกิดขึ้นตอนไหนเท่านั้นเองจะช้าหรือเร็ว เราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเอออย่างสมมติว่าผมจะคาดเดาว่าเนี่ย หมาผมตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยที่วิ่งมาเนี่ยนะครับ มันจะตายตอนไหนนะครับไม่ได้แช่งนะครับนะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันจะจากเราไปตอนไหนคือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันก็เป็นของถาวรนั่นแหละก็คือมีพบก็ต้องมีจาก นะครับนะเหมือนงานเลี้ยงเนี่ยมันจะเป็นงาน เจ้าพ่อเจ้าแม่นะครับหรือว่า งานตรุษจีนต่างๆนานาเนี่ยเมื่อมีการจัดแล้วก็ต้องมีการล่ำลากันเช่นกันนะครับนะคนเราก็เหมือนกันนะครับ เกิดมาเพื่อพบและเพื่อลาจากกัน นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนึ่งเรื่องการสูญเสียสั้นๆ เรื่องที่สองนะครับอันนี้เพิ่งดูข่าวเมื่อเช้าเป็นข่าวที่ เด็ก เป็นเด็กชายนะครับอายุแค่ สิบสามปีนะครับนะไปเตะต่อยไอไปเตะต่อยผู้หญิงอายุสิบสี่ปีห่างกันแค่ปีเดียวเอง คือสองคนนี้เนี่ยเลิกกันไปแล้วแต่ว่าแฟนเก่าเนี่ยเขาเรียกว่าแฟนเก่านะครับคนที่อายุสิบสามเนี่ยมันหึงหวงก็เลยบุกไปถึงที่บ้านนะครับนะแล้วก็เตะจนแบบว่าจุกอะนะครับเตะท้องจนผู้หญิงจุกกินข้าวไม่ได้เลยท่านผู้ชมนะครับนะ แล้วก็ตอนนั้นที่ไปเนี่ยนะครับในคลิปนั้นน่ะเหมือนมีแฟนใหม่ของผู้หญิงคนนี้อยู่ด้วย นะครับก็คือเลิกกับคนเนี้ยแล้วก็ไปคบกับคนใหม่ นะครับเนาะ ซึ่งหลังจากที่ผมได้ดูข่าวเนี้ยผมมองว่า เองแค่อายุสิบสาม เนาะเองหาคนใหม่ได้ เองไม่ต้องไปหึงเขาหรอกเขาจะมีใหม่มันก็เรื่องของเขา นะครับนะคือคนเราเวลาเลิกกันน่ะบางทีเราอยากกลับมาคืนดีกันน่ะแต่บางคนโชคดีนะเว้ยโชคดีที่นี่คือหมายความว่าเลิกกันไปตั้งสี่ห้าปีอะ แล้วกลับมาคบกันโอ้โหอันนั้นเป็นดวงชะตาที่แบบว่าลิขิตให้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งคนเก่านี่แหละแต่เหมือนมาพบรักกันใหม่อีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย นะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยมันก็ถูกแชร์ไปยัง Facebook อะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมายเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันล้ำเลิศมันแชร์ไวมันรู้ไวนะครับนะก็คือคนเรานี่แหละแชร์ส่งต่อกันส่งต่อกัน นะครับนะซึ่งพฤติกรรมแบบนี้มันไม่เหมาะสมเอาซะเลย นะครับถ้าเป็นผมเนี่ยโอเคก็ <coughs> บางทีเห็นแฟนเก่าอยู่กับแฟนใหม่ผมยังหึงเลยแต่ก็ทำได้แค่นั้นน่ะผมไม่อยากไปทำร้ายอันนี้อันนี้อันนี้ตัวผมนะนะครับ แต่เด็กคนเนี้ยมันเพิ่งแค่อายุสิบสามอ่ะ มันเอาอะไรไปเตะอ่ะก็ตีเนี่ยครับท่านผู้ชม มันเอาเท้าเนี่ยเตะไปที่หน้าเตะไปที่ท้องจนผู้หญิงจุกกินข้าวไม่ได้เลย นี่แหละครับคือสิ่งที่มึงคิดว่าทำถูกต้อง ถ้าเด็กอายุสิบสามมาดูคลิปนี้นะ พี่อยากจะฝากบอกว่ามึงไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเขามีใหม่ก็เรื่องของเขามึงหาใหม่ได้ มึงเพื่ออายุสิบสามเดี๋ยวมึงโตขึ้นโตขึ้นมึงจะเข้าใจในสิ่งที่มึงทำเนาะ นะครับวัยรุ่นน่ะมันเป็นวัยที่คึกคะนองไงท่านผู้ชม เนาะท่านผู้ชมก็รู้กันอยู่แล้วว่าวัยรุ่นมันเป็นวัยที่แบบว่าคึกคะนองอ่ะต่อยกันไปทั่วตีกันไปทั่ว นะครับเนาะ ซึ่งผมไม่อยากเห็นความรุนแรงนะครับนะการใช้ความรุนแรงเนี่ยมันไม่ใช่ทางออกนะครับนะ มันต้องคุยกันไม่ใช่คุณจะไปฆ่าเขาไปตีเขาข่มขืนทำร้ายเขาไม่ใช่ นะครับนะทุกอย่างมันมีทางออกเสมอนะครับนะ อย่างเราเจอปัญหาชีวิตมาเนี่ยอย่างเราเจออะง่ายๆตอนเรียนอะอาจจะให้สั่งทำการบ้านอะบางทีเราทำได้ไม่ได้มั่ง อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องมีการวิเคราะห์แยกแยะอะไรต่างๆออกไปนะฮะก็ฝากไว้นะสำหรับคนที่ยังคิดถึงแฟนเก่านะครับนะผมก็เป็นนะแต่ผมไม่ได้ถึงขั้นที่ว่ามาตีเขาอะไรนะนะครับคือตอนนั้นน่ะเลิกกันเพราะว่าแค่แกล้งบอกเลิกแล้วผมนั้นโง่ยอมรับเลยว่าตอนนั้นโง่นะครับนะดันไปบอกเลิกจริงนะครับนะพอจะกลับไปคืนนี้กันเนี่ยก็สายไปซะแล้วเขาไปมีคนใหม่แล้วครับตอนนี้เขาก็ผูกเอ่อยังไม่ได้แต่งงานนะเขาเรียกว่ามั่นนะครับก็คือมันจะเป็นเส้นเส้นสายสิญจน์สีขาวเต็มมือเลยทั้งสองข้างนะครับนะยังไม่ได้แต่งงานนะครับโอ้โหมันเป็นภาพที่บาดใจเนาะนะครับทำไมตรงนั้นไม่เป็นเราถ้ามันย้อนเวลถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยผมจะไม่ทำอย่างนั้นเลยถ้าตอนถ้าตอนเนี้ยไม่เลิกกันนะนะครับผมคงจะคบกับผู้หญิงคนเนี้ยนะครับนะ สองถึงสาม ปีแล้วด้วยซ้ำนะครับผมคบกันตอนที่ตอนนั้นเขาอยู่ประมาณมสองตอนนั้นผมอยู่ประมาณมสามเนาะเออเลิกกันนะครับนะเป็นความคิดที่โง่นะครับเพียงแค่แกล้งบอกว่าเลิกกันแล้วผมก็มาพิมพ์ในตอนที่เขามีคนใหม่ไปซะแล้วผมก็บอกว่าขอโอกาสแก้ตัวอีกครั้งได้ไหมเขาก็บอกว่าไม่ได้แล้วโอ้โหจุกเลยแล้วเขาก็ไปหาคนใหม่นะครับนะตอนนี้เขากินอยู่ด้วยกันเนาะก็คือต่างคนต่างทำงานนะครับนะบางทีคนเราอ่ะภาวนาว่าเออทำไมตรงนั้นไม่เป็นกูวะขอให้เป็นกูได้ไหมแต่มันสายไปซะแล้วอ่ะเขาไปมีคนใหม่เขาไปมีคนใหม่แล้วอ่ะเขามีแฟนใหม่แล้วขออภัยนะครับเขาไปมีแฟนใหม่แล้วอ่ะเราไม่มีสิทธิ์อะไรแล้วนี่ไม่มีสิทธิ์ไปหึงหวงอะไรเขาแล้วอ่ะนะครับเนาะมันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเสียใจเหมือนกันนะว่าทำไมตอนนั้นเราไม่ทำให้ดีกว่านี้นะครับเนาะอย่างที่บอกอะเวลามันผ่านไปอะไรอะไรก็เปลี่ยนนะครับเนาะคนเปลี่ยนใจก็เปลี่ยนเหมือนกันบางคนบางคนเนี่ยนะครับคบกับแฟนมาประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะครับก็เลิกกันไปแต่โชคดีมากที่บางคู่เนี่ยบางคนเนี่ยนะครับกลับมาคบกันนะครับส่วนผมเนี่ยไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะครับทำไมมันไม่เกิดขึ้นกับเราบ้างบางทีคนเราก็น้อยใจก็น้อยใจนะว่าเออทำไมคนเราไม่กลับไปคบกับคนเก่าวะคือคนเก่าอ่ะมันมีหนังเรื่องนึงชื่ออะไรวะชื่อพี่อะไรไม่รู้อ่ะในฉากเนี่ยมันจะมีบอกว่าถ้ามึงกลับไปคบกับแฟนเก่ามึงเท่ากับว่ามึงทำร้ายทุกคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็เท่ากับว่าไปเปิดแผลในใจให้เขาอีกอย่างเงี้ยนะครับเนาะไม่รู้หนังเรื่องอะไรนะครับนึกชื่อไม่ออกมันนานแล้วนะครับนะแล้วก็ถ้าถามว่าการมีแฟนมันช่วยอะไรก็แล้วแต่ความคิดพวกคุณนะครับนะการมีแฟนมันก็เหมือนเพื่อนคนนึงแหละที่คอย support เรา ก็คือเป็นแฟนนะแต่ว่าเหมือนเพื่อน เข้าใจไหมเออก็คือเป็นคนที่ support เราทุกอย่างอะไรเงี้ยดูแลใส่ใจอะไรอย่างงี้เป็นต้น นะครับเนาะ ผมคงอยากจะฝืนวาสนาสักครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็หาไม่ได้นะครับนะ เฮ้ยอยากจะหาแฟนมากแต่ด้วยความที่ผมเนี่ย ก็เป็นคนที่อาจจะทำตัวบ้าๆบอๆนะครับ ผมก็พูดเพ้อไปเรื่อยแหละนะครับ ไม่อยากเพ้อหรอกนะครับ ผมเพ้อใน story ลงเฟซ ไอ จี อย่างเงี้ย นะครับนะผมก็เพ้อไปงั้นแหละเพราะรู้ว่าเขาก็ไม่กลับมาหาเราอยู่ดีโอ้โห จุกเลยท่านผู้ชมทีนี้ โอ้โหไวมากตอนนี้ทุ่มสี่สิบเก้านะครับวันนี้รีบมารีบอัด อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สองนะครับนะ เรื่องที่สาม อันนี้เป็นเรื่องของคุณป้าบัวผันเหมือนเดิมนะครับนะตอนนี้เนี่ยผบตรเนี่ยนะครับนะบิ๊กโจ๊กลงพื้นที่ด้วยตัวเองเลยนะครับนะแล้วก็มีการสั่งเด้งตำรวจนะครับที่เขาประจำการอยู่ที่อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว นะครับนะเด้งออกไปนะครับหนึ่งคนหรือสองคนแล้วไม่รู้เหมือนกันเนาะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าเล็กๆน้อยๆคดีของคุณป้าบัวผัน คือตำรวจที่เด้งออกไปเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าไปแกล้งคุณลุง คุณลุง คุณลุงเอ่อ คุณลุงเจี๊ยบเออเขาชื่อเจี๊ยบนะครับนะคุณลุงเจี๊ยบเนี่ยก็คือเหมือนเขาเป็นแพะ นะครับนะรับปากว่าเขาทำคือมันมีตำรวจอะยั่วยุแล้วก็เขาก็บอกว่าอะไรอะมีการคุมหัวนะครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าตำรวจน้ำไม่ดีเลยก็คือตำรวจมันเหี้ย มันจะเรียกภาษีจากประชาชน เห็นไหมมันสะเทือนวงการสีกากี นะครับนะเพราะชุดตำรวจที่ใส่เนี่ยมันก็สีกากีก็คือสีจะออกเทาๆนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สาม นะครับ เรื่องที่สี่ปิดท้ายวันนี้ ก็เรื่องรถไฟเมื่อคืนนี้ เมื่อวานนะครับตอนกลางคืน เค ว าย ห้าสองหนึ่งเก้าตกรางที่แหลมฉบัง ตอนนี้ก็ รถพิเศษเชื่ออันตรายจากบางซื่อก็น่าจะไปกู้กันเสร็จแล้ว นะครับเนาะโอ้โห แหลมฉบังเป็นสถานีแบบว่า ตู้คอนเทนเนอร์เยอะมากนะครับนะไม่รู้ว่าไปตกรางได้ไง นะครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับ คนทุกคนที่ไปช่วยกันกู้รถไฟให้กลับมาบนรางได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับเนาะเห็นไหม รถไฟเนี่ยนะครับนะมันเกิดขึ้นได้กับทุกภาคนะครับก็จะเป็นการตกรางการชนอะไรต่างๆนานา วันก่อนก็มีรถพ่วงนะครับนะพยายามฝ่าเครื่องกั้นเกือบโดนเหมือนกัน ตอนนั้นน่ะ เค วาย ไม่รู้เลขอะไรนะครับพหุกับรถจักรอัลสตอม น่าจะเกิดขึ้นที่ชลบุรีนะครับมันเป็นรางเดี่ยวนะครับเห็นจากกล้องวงจรปิด นะครับ เวลาที่คุณเห็นรถไฟเนี่ยแล้วเครื่องกั้นมันลงเนี่ยคุณอย่าเพิ่งไปหรือต่อให้ไม่มีเครื่องกั้นก็ตามทีนะครับนะ อย่าเพิ่งข้ามดูให้ดีนะครับนะ เหมือนวันก่อนนะหนึ่งศูนย์เก้าที่ไปชนกับรถกระบะนะครับนะ แล้วตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีเครื่องกั้นนะครับนะ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ไม่มีเครื่องกั้น คือรางอ่ะ มันเป็นรางแบบว่ามันยังไม่มีรั้วกั้น เออ อีกหน่อยเขาคงต้องทำรั้วกั้นแล้วแหละนะครับนะ ก็คือรั้วที่มันเป็นอย่างเงี้ยนะครับนะ กั้นไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้รถมอเตอร์ไซค์กระบะผ่านมาได้ นะครับเนาะ อีกเรื่องนึงนะครับนะ ไม่ใช่เรื่องสุดท้ายนะครับนะ เดี๋ยวมันก็ท้ายสุดเองแหละนะครับเนาะ เรื่องรถไฟความเร็วสูงนะครับ ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยจะขอผ่านตัวเมือง แต่ว่าประชาชนที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมาก็คือโคราชเขาไม่ยอมนะครับ ก็คือจะให้รางคู่เนี่ยผ่านตามปกติ นะครับนะ ก็คือไม่ผ่านตัวเมืองอ่ะ ผ่านรางแบบเนี้ยตามปกติ ประชาชนไม่ยอมนะครับนะ แล้วก็รถไฟความเร็วสูงล่าช้าไปอีก โอ้โห รถไฟความเร็วสูงกรุงเทพนครราชสีมาก็ล่าช้าไปด้วย นะครับนะ ไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไรเหมือนกัน นะครับ รู้จักช่องนิกเกอร์พาทัวร์ นะครับนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องทั้งหมดที่จะพูดคุยกันในวันนี้นะครับ วันนี้มาไวนะครับนะ บางครั้งก็สอง ep ในวันเดียว นะครับนะ โอเค วันนี้ก็ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มห้าสิบสามเดี๋ยวขอไปลงคลิปแล้วขออาบน้ำด้วย เพราะว่าตอนนี้ยังใส่ชุดเรียนอยู่ยังไม่ได้อาบนะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องรถไฟไทยกับฮาร์ทบีทนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผม นะครับนะ ก็ตอนนี้ผู้ติดตามก็ หนึ่งพันเก้าสิบ กว่า นะครับ ก็ช่วยกันกดเยอะๆนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า